ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
1 ทุ่ม นะคะ หลัง1 ทุ่มก็คือไม่กินอะไรแล้ว วิธีการที่กินแบบนี้คือ เวลาที่เรากิน2มื้ออะช่วงที่เราหลับเอาเป็นว่าเราหยุดกินตั้งแต่1 ทุ่มใช่ป่ะพอเรากินหยุดกิน1 ทุ่มอะร่างกายอะมันก็จะเอาของเก่าๆอะมาใช้ใช่มันคือการ IF น้องแต่หมายถึงว่าบางคนไม่รู้ว่าทำไมต้องจะทำ IF ไปเพื่ออะไรแล้วมันจะผอมจริงไหมมันต้องผอมอยู่แล้วป้าเพราะว่าการเราที่เราหยุดกินอะมันคือการที่ร่างกายอะ เอาของเก่าๆอะเอามาเผาผลาญนึกออกปะแล้วพี่กินมื้อแรกตอนเที่ยง เนี่ยพี่จะกินอะไรในแบบที่วันเนี้ยพี่คาดหวังว่าพี่จะต้องกินพี่จะแบบคืออาจจะเป็นของอ้วนก็ได้นะเช่น หมูสามชั้นย่างอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะเลือกกินตอนเที่ยง และต่อให้จะเป็นหมูสามชั้นย่าง ถ้าพี่รู้แล้วว่าเนี่ยคือหมูสามชั้นย่างพี่ก็จะไม่กินข้าวนึกออกปะ เพราะว่าคือเราอะกิน อะไรที่มันไม่ได้คลีนแล้วอะ เรายังไป double ด้วยข้าวอีกอะ ซึ่ง พี่ก็จะเลือกที่จะลดคือวันนี้ฉันต้องเลือกว่าฉันจะกินอะไรคือไม่ใช่กินทั้งมันกินทั้งแป้งกินแบบกินทั้งของหวานกินทุกอย่างคือถ้าวันนี้เรากินมันไปแล้วเราก็ไม่ควรที่กินอะไรที่มันแบบเป็นขนมหวานเป็นอะไรเงี้ยก็ไม่ควรแล้วไง แต่พี่จะเลือกกินมื้อเที่ยงส่วนมื้อเย็นนะพี่จะเลือกกินอะไรที่มันดีต่อร่างกายในแบบที่ไม่ทำให้อ้วนขึ้น แต่ก็เป็นอะไรที่ ร่างกายต้องการแล้วพี่ก็จะตัดแป้งออกในมื้อเย็น เพราะว่าพี่รู้สึกว่ามื้อเย็นอะร่างกายมันไม่ได้จำเป็นต้องใช้อะไรแล้วอะทุกคนเข้าใจปะคือ ตอนเย็นมันคือร่างกายมันคือเตรียมนอนแล้วเพราะฉะนั้นคือไม่ต้องกินข้าวเราก็ไม่ตายเข้าใจใช่ปะก็เลยลดแป้งมื้อเย็นแต่กินแป้งมื้อเที่ยง แต่บางวันถ้าอยากกินก็กินได้บ้างวันนี้ก็กินข้าวเหนียว ไม่ได้ strict ขนาดนั้นอย่าไป strict อะไรมากมาย แล้วก็ อีกอันนึงที่เมื่อกี้แชร์ไปแล้วแต่ยังไม่เคลียร์ก็คือว่า ให้เน้นกินโปรตีนเพราะว่าการกินโปรตีนนะคะมันทำให้ร่างกายรู้สึกอิ่มบางครั้งที่เราหิวแล้วเราไปกินอย่างอื่นที่ไม่ใช่โปรตีนอะ ร่างกายมันจะเอาไปใช้เร็วมาก แล้วเราก็จะกลับมาหิวโดยเฉพาะคนที่อยากกินอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วไปกินขนมหวานไปกินอะไรที่ทำให้ที่เป็นพวกรสชาติที่มันเป็นหวานๆอะ อันนั้นอะมันเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เราหิวอีก เพราะว่ามันเป็นระบบที่เหมือนร่างกายมันเอา น้ำตาล เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นระบบของร่างกายอ่ะที่ พี่เคยเรียนมานะคือ ยิ่งคุณหิวแล้วคุณไปกินน้ำตาลสิ่งนั้นอ่ะมันจะกระตุ้นที่ทำให้คุณอ่ะกลับมาหิวได้อีกเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่เวลาคุณหิวแล้วคุณควรกินคือเนื้อสัตว์ เข้าใจปะ แล้วมันจะทำให้คุณอิ่มได้นานแล้วมันจะหยุดนิสัยของการ กินจุกจิก บางคนบอกว่าทำไมหิวตลอดเลยเพราะว่าสิ่งที่คุณกินเข้าไปอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ร่างกายบอกว่าอิ่มไง แต่ถ้าคุณกินโปรตีนแล้วร่างกายรู้สึกอิ่มคุณจะไม่อยากกินอะไรจุกจิกก็คนมันอิ่มแล้วอะร่างกายข้างในมันอิ่มแล้วอะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากลดน้ำหนัก พี่นะในมุมของพี่นะตัดแป้งตัดแต่ไม่ได้ตัดขาดคือแค่ลดก็ได้ลดแป้งลดน้ำตาลแล้วก็เน้นกินโปรตีนหิวเมื่อไหร่ให้ซื้อโปรตีนมากินจะเป็นโปรตีน shake ก็ได้ถ้าเกิดเป็นระหว่างวันหรือจะเป็นโปรตีนที่เป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์ก็ได้สมมุติว่าคุณหิวแล้วคุณเลือกที่จะกินชานมไข่มุกอันนี้คือไม่ใช่ละคือหิวปั๊บสั่งขนมจีบหมูมากินอย่างเงี้ยนึกออกปะ กินสิ่งที่เรียกว่าโปรตีน มันจะดีมากถ้าไอสิ่งที่เรากินอ่ะมันโคตรลีนเช่นแบบ ไก่ อะไรอย่างเงี้ยไก่อกไก่อะไรอย่างเงี้ยแต่ของพี่พี่ก็ไม่สติ๊กพี่กินน่องไก่ค่ะเพราะว่าอกไก่มันเหนียว พยายามกินอยู่เนี่ยอกไก่เนี่ย เธอดูอกไก่ดิ มันแข็งอย่างเงี้ย อ่ะ กินไปเรื่อยๆก็กินได้อยู่ เธอเข้าใจกันใช่ไหมอ๋อแล้วฉันก็ cardio ด้วยวันละ45นาที เพราะว่า เราจะผอมเราต้องเอาของเก่าที่เราสะสมมาแรมปีออกเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายคือการที่เอาของเก่าเนี่ยมาเผาผลาญนึกออกปะ That's it มีใครจะถามอะไรอีกไหมอ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้อ่านข้อความใครเลย พิมพ์ซ้ำได้นะถ้าพี่ไม่ได้ตอบอ่ะ ชอบกินน้ำพริกตาแดงร้านเนี้ยมากเลยอ่ะ เธอเขาคือตาแดงแมงดาเว้ย ที่โคตรเผ็ด แล้วรู้สึกมันอร่อยมาก ขอบคุณนะคะพี่สุรินทร์ แค่ฟังก็ผอมแล้วเฮ้ยมันแก้วมาแล้วเหรอ ถ้าฟังแล้วผอมรอบหน้ามาห้ามอวบมานะ น้ำผลไม้ปั่นคือโคตรอ้วนจ้ะน้อง เราจำเป็นต้องออกกำลังกายทุกวันไหม เอาจริงๆถ้าเราออกกำลังกายทุกวันได้ดีมาก5นาทีเป็นอย่างต่ำ ถ้าช่วงไหนที่มีเวลาของพี่ก็คือ45นาทีแต่ต่ำๆของพี่ก็คือ5นาที ยากมากเรายิ่งฉีดฮอร์โมนเรายิ่งสวิงและจะบวมมากๆจะเริ่มเดือนหน้ากินโปรตีนงดของหวาน ต้องทำไปถึงต้องฉีดฮอร์โมนนะคะ จะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากำลังจะปรับเปลี่ยนนะทุกคนแนะนำให้ ค่อยๆลดนะ บางคนคือชอบกินแป้งมากอยู่ดีๆตัดทุกอย่างเลยแบบไม่กินเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยพี่ไม่แนะนำเพราะพี่รู้สึกว่าคนที่ทำอะไรที่มันฝืนกับสิ่งที่เราเป็นมากๆจนเกินไปมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ได้ยั่งยืนและทำให้เราทำได้ไม่นานนึกออกปะวิธีการของพี่คือบางคนนะชอบกินสมมติข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแบบมื้อละ2ห่ออย่างเงี้ยคือช่วยพี่ขอให้ลดเป็นแบบ ห่อครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆลดเป็นห่อนึงค่อยๆลดเป็นครึ่งห่อ ค่อยๆแบบว่าเอา just กินแค่หายอยากแล้วก็กินเป็นข้าวแทนเพราะว่าข้าวเหนียวก็คือ คูณ3ของข้าวข้าว1ทัพพีเท่ากับข้าวเหนียว1ทัพพีเท่ากับข้าว3ทัพพี อะไรแบบนี้เพราะนั้นอย่าทำอะไรที่ฝืนอย่างบางคนไม่เคยออกกำลังกายเลย แล้วก็คือจะไปออกทุกวันวันละชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันแบบมันดูยากเกินไปแล้วมันทำให้ทุกคนดูรู้สึกแบบ บางทีบางคนโดนเพื่อนแซวก็อายบ้างอะไรบ้างพี่ว่า ค่อยๆขยับขยายความสามารถของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดแป้งลดน้ำตาลหรือแม้กระทั่งการออกกำลังกาย ค่อยๆแบบค่อยๆปรับ เอาก่อนใช่ปะ พี่อ่ะกินข้าววันละประมาณมื้อเย็นอ่ะ2ทัพพี ชอบกินข้าวมากค่ะพูดเลยมื้อเที่ยงบางทีก็คือ3ทัพพี แต่ พี่ก็ค่อยตัด จาก2ทัพพีมื้อเย็นก็เป็นทัพพีครึ่ง จากทัพพีครึ่งเป็นทัพพีเดียวจากทัพพีเดียวเป็นครึ่งทัพพีจากครึ่งทัพพีเหลือ2คำอะไรแบบนี้ จนสุดท้ายก็คือไม่กินเลยก็ได้ แต่ขออาหารอร่อยอร่อย ใครอยากผอมเร็วให้แนะนำเป็นการ cardio เป็นหลัก กระโดดเชือกวิ่ง แล้วถ้ามีเวลาเหลือก็ค่อย สมมติบางคนอยากก้นสวยก็ squat บางคนอยากมีหน้าท้อง six pack ก็ sit up โอ้ยยุงกัด โอ้ยตูดไก่ ขอคำนึงเหอะมื้อเย็นอะ
เรากินอะไรอีก
ขอบคุณค่ะพี่แป้ง
ไปกับพี่กับพี่
ตูดไก่อร่อยมาก อร่อยวะ ต้มยำไก่ อันนี้คือหอมแดง2 ลิตร แล้วพี่ก็นอนหลับเกิน7 ชั่วโมงเป็นต้นไป พี่ก็คือรู้สึกว่าพี่ผิวดี และพี่ก็คือเป็นคนที่ไม่มีสิว ยกเว้น2 วันนี้สิวขึ้นเนื่องจาก อะไรไม่รู้อะสิวขึ้น2 เม็ดอะ คือฉันเริ่มอายแล้วอะคือเข้ามาดูฉัน700คนแล้วฉันนั่งแทะไก่เนี่ยนะ700คนฉันไม่แทะดีกว่าฉันต้องกินช้อนส้อม feel แบบผู้ดี เหมือนดาราคนอื่น